ตรงมาฝั่งนี้นะครับขยับมาอีกนะ
เช็ค
ครับ ในส่วนของขบวนต่างๆก็เข้าเต็นท์ไปเลยนะครับเข้าเต็นท์ได้เลยนะครับในช่วงเวลานี้ครับ
มีขบวนของการจัดการขยะนะคะชุดรีไซเคิลนะคะ มีขบวน รณรงค์ ป้องกันในช่วงเทศกาลโควิดด้วยนะคะ เริ่มหรือยังคะเริ่มจังหวะมารอแล้วนะคะเหลือไว้แค่เฉพาะขบวนนางรำนะคะ
ท่านเสกสินไม่น่าจะรีบนะครับวันนี้เพราะว่าพี่อ๋อยยังสนุกอยู่นะครับยังรีบไม่ได้นะฮะ
ยังไม่ครบทุกจังหวะ นางรำยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มให้ช่างภาพกับสื่อมวลชนหน่อยนะคะ
เต้ยถอ อยากเต้ยแล้ว
ใกล้แล้วนะคะใกล้จบเพลงแล้วนะคะ ตากล้องห้ามย้อนเด้อขอบอกตากล้องห้ามย้อนจังหวะนี้ห้ามย้อน เพราะว่าภาพมัน
เราจะรำจนกว่าขบวนโคกรามเข้ามานะฮะ
เราจะหยุดช่วงนั้นนะคะ ช่วงนี้ให้ดงแดงโชว์ไปเรื่อยๆ ท่านนายกมาร่วมรำนะคะ คือมาจังหวะเร็วหรอแบบที่นี่
สิมาตัวผู้ใจเงินแหม <laughs> ขอบคุณขอเสียงปรบมือดังๆให้ท่านนิวัฒน์มูลมาดีนะครับ
มา ใกล้แล้วใกล้เมื่อยแล้วจังหวะ เนี่ย ร่วมสนุกได้นะคะ ท่านที่ยืนอยู่ได้รอบๆหน้าเต็นท์นะคะ
แม่ติ๋มไป
หัวหน้าใหญ่
แม่ติ๋มไปใส่เนาะกำนันติ๋มมา
แม่ติ๋มตอนนี้เต้นเมื่อยแล้วนะคะ เชิญนะคะ เข้ามาเลยค่ะ โคก